Daisuki Talk พี่สาวน้องสาวเหงาเหงาเลยโทรคุยกัน
大好き。
สวัสดีค่ะไดสกิ
สวัสดีค่ะ Plus
พี่สาว
น้องสาวจ้า กลับมากันอีกแล้วนะคะ กับรายการพอดแคสต์แคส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 ของเรา ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะจ๊ะ สรุปในครั้งที่แล้วเธอตั้งชื่อคลิปอะไรเนี่ย EP 1 อยากได้ที่คาดผมโคนันอะ คือ
<laughs> ก็มันอยากได้ที่คาดผมโคนันไง <laughs> คือทางคลิปคือสาระไม่มีสาระคือตรงโคนันเหรอประมาณพูดอยู่ประมาณ30วิ
อะไรอะ ไม่ใช่เธอ ฉันรู้สึกว่าฉันพูดเรื่อง JLPT ได้อย่างเคร่งเครียดมากเลย สุดท้ายเธอเอาไปตั้งชื่ออะไร
<laughs>
อยากได้ที่คาดผมโคนันบ้า
ก็คือเอางี้ละกันหลักการตั้งชื่อมันก็คือแบบอะไรก็ได้มั่วๆขึ้นมาแบบว่าเราชอบตรงเนี้ยของคลิปเราก็จะเอามาตั้งชื่อมันจะไม่ค่อยมีสาระอะไรมาก
เดี๋ยวรอดูนะว่าคลิปนี้จะเป็นอะไร อันนี้ต้องแบบว่า
<laughs>
แล้วแต่คุณพี่สาวเลย
แบบว่าพอฟังแล้วแบบอันนี้ละกันมาตั้งชื่อคลิปก็เอามาตั้ง
ก็ถ้าอันไหนแบบติงตองปัญญาอ่อนก็โทษนางนะจ๊ะ มาตอบคำถามของคนที่ถามในคลิปที่แล้วดีกว่า มีคนคอมเมนต์อยู่จำนวนนึงเหมือนกันนะ อุ้ยเราคิดว่าจะแบบไม่มีซะแล้ว ดีใจมากเลย
นึกว่าจะไม่มีคนฟังซะแล้วเนี่ยก็แบบดีใจมากที่มีคนบอกว่าเวลาปกติก็เปิดคลิปฟังแต่เสียงอยู่แล้วทำงานไปด้วยอะไรอย่างงี้ก็มาเป็นพอดแคสต์ก็น่าจะดีเหมือนกันก็ถือว่าตรงกลุ่มเป้าหมาย
ใช่ค่ะ แล้วก็ดีที่แบบว่าพี่สาวน้องสาวก็ไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวอะไรมากเนาะ เนี่ยตอนนี้ก็คือแบบว่าเปิดเหม่งนะคะ หน้ามัน แล้วก็นั่งคุยกันอยู่ <laughs> นี่มีคนถามว่าสิ้นปีนี้จะมีไลฟ์ Q&A อีกไหม
ไลฟ์หรอไม่น่ามีอ่ะน่าจะมาเป็น talk แบบนี้แหละ
เพราะว่าปลายปีนี้ไม่ได้กลับกรุงเทพเลยอะแต่ว่า Q&A เนี่ยคิดจะทำเหมือนกัน อย่างที่เราเคยบอกเอาไว้เนาะ ตั้งแต่แบบสมัยเรา
ตอน 10,000 ซับ
10,000 ซับ แล้วเราบอกว่าถ้าได้ 50,000 แล้วเราจะทำ นี่เธอตอนนี้เราเท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
น่าจะอีก 200 คนก็ 50,000 แล้วอะ
โอ้อีก200คนใกล้จะต้องทำ Q&A รอบ2หรอ
ใกล้ละใกล้ละ เดี๋ยวรอถามคำถามเลยนะ เราก็ทำอันนี้มาประมาณแบบว่า 2 ปีกว่าแล้วป่ะ 2-3 ปีแล้วอะ YouTube เนี่ย
2ปี
2 ปีเนาะ YouTube ของเรา ก็น่าจะมีการอัปเดตชีวิตต่างๆมากมายเลยนะ จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ <laughs> รอฟังกันด้วยเนาะ
ขอให้ถึง 50,000 เร็วๆละกัน
แล้วก็มีคนบอกว่าขอเสนอชื่อช่วง พี่สาวน้องสาว แอบหมีหนีมาเมาส์ อ่านยากมากเลย
หมีคืออะไร ครูมามงเหรอ
ทำไมเราต้องแอบหมี คืออะไรเนาะ แต่ว่าก็อ่านยากเหมือนกันนะคะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดเราไม่มีสติพอเราก็จะพูดแล้วก็ลิ้นพันกัน
<laughs> แล้วก็มีคนบอกว่าลองทำพอดแคสต์เป็นภาษาญี่ปุ่นไปไหมครับอ้าวไม่น่ารอดนะคะภาษาไทยยังพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ เนี่ยเราต้องตัดต่อเยอะอยู่เหมือนกันนะ เห็นเราพูดเหมือนไหลลื่นขนาดเนี้ย โอ้ย ตัดออกเยอะเลย
<laughs> ครั้งที่แล้วเพราะเราอัดไปเกือบชั่วโมงนึงตัดเหลือ30กว่านาที <laughs> นอกเรื่องกันเยอะมาก
ก็มีคนที่แบบติดตามเราตลอดเนาะว่าโอ๊ยคราวนี้มาเป็นพอดแคสต์ล่ะดีใจนะคะที่แบบว่าติดตามกันเหมือนเดิมแม้จะเปลี่ยนรูปแบบไปก็ตามเนาะ
ใช่ว่าคลิปที่แบบเป็นหน้าพวกเราจะหายไปเดี๋ยวมันจะมีถ้าเกิดว่างเมื่อไหร่จะทำแต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยว่างไง
ใช่
เอาเป็นพอดแคสต์ไปก่อน
เดี๋ยวปีหน้าแน่แหละเดี๋ยวจะมีกลับไปทำงานที่กรุงเทพก็เดี๋ยวได้ไปอยู่บ้านคุณพี่สาวนะคะก็จะพยายามอัดคลิปให้มันเห็นหน้าเห็นตาพวกเราบ้างคุณพี่สาวก็เตรียมเรื่องถาปัดพูดเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหม
คือเตรียมไว้แล้วแหละแต่แค่ยังไม่มีใครพูดด้วยเพราะไม่มีใครว่างเลย
ถูกต้องทั้งคุณพี่ชายด้วยเนาะ
ใช่ก็ทำงานอยู่ด้วยกันนั่นแหละก็เลยแบบยุ่งยุ่งกันหมด
ช่วงปลายปีมันก็เงี้ยแหละมันต้องสู้ยิบตานะคะ
ใช่ ช่วงนี้ที่ไทยเนี่ยเหมือนจะมีศิลปินญี่ปุ่นมามากมายเลยเนาะมาจัดคอนเสิร์ตบ้างมาแบบ fan meeting ก็มีอย่างล่าสุดฉันก็เห็นใน Twitter ก็แบบมีเป็น The Rampage มาใช่ไหมโหมางานเทศกาลดนตรีที่ไทยแบบโหดูแบบสุดยอดมากเลยสีชุดเป็นสีส้มฉันเห็นอยู่
สีส้มสีเขียวแบบสะท้อนแสง
มีคนแซวว่าแบบมาบิณฑบาตหรอ
ตายละว่าไปนั่น
เด่นมากชุดเด่นมากแล้วก็มีวงอะไรอีกนะที่แบบว่ามาไทยช่วงนี้อ่ะเธอไปด้วยนี่ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ก็จะมีฟูจิคาเซที่ฉันไปมาเนอะเป็นแบบว่าเล่นเปียโนอะไรอย่างงี้ฉันก็
โหอิจฉามากเลยกดบัตรไม่ทัน
เธอกดบัตรให้ฉันแต่ว่ามันได้แค่2ใบอะเนาะ
ใช่ฉันกดบัตรอ่ะฉันกดทันแต่ว่าฉันต้องให้เธอเพราะเธออยากไปมากกว่า
แต่ก็นั่นแหละมันก็เป็นคอนที่เราไม่ต้องกระโดดโลดเต้นอะไรมากเพราะมันเป็นแสดงเปียโนไงแล้วก็แบบว่านั่งสวยๆชุดกระโปรงกันไปเนาะแต่ว่าที่ไปล่าสุดนี่คอนวันโอคุโอ้โห
โอ้เพิ่งวันอะไรอะวันอังคารป้าที่ไปมา
ใช่วันอังคารนะ12เดือน12คือแบบว่าเพื่อนที่เขาแบบไม่ได้เป็นสายญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้เนาะเขาบอกว่า
อืม
ทำไมคอนจัดวันอังคารอ่ะฉันก็ถ่ายรูป arena ตอนที่มันยังไม่เริ่มคอนนี่เต็มจ้าเต็ม arena อิมแพคของเราคือแบบว่าวันโอคุคือเป็นวงที่เขา
โอ้สุดยอด
global แล้วเขาอินเตอร์ไปแล้วอ่ะเขาเป็นสู่สากลไปแล้วอ่ะคือจริงๆฉันก็แบบไม่ได้ติดตามเขาอะไรมากแต่ว่าเราอ่ะก็รู้จักจากเพลงที่แบบว่าเขาร้องประกอบเคนชิน3ภาคอะเนาะคือเราก็ดูเพราะทาเครุไง
อืม อืม
ซึ่งทากะเนาะนักร้องนำก็เป็นเพื่อนกับทาเครุฉันก็เลยเหมือนรู้จักมาเรื่อยๆแต่แบบถามว่าร้องได้ทุกเพลงไหมหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ได้ขนาดแฟนคลับเขาอะอย่างแบบน้องคนที่นั่งข้างๆฉันอะคือหูร้องได้ทุกเพลงแบบคลั่งไคล้มากน้องเขาก็ enjoy สนุกมากฉันก็สนุกกับบรรยากาศอย่างนั้นไปด้วยมันเป็นอะไรที่สุดยอดเหมือนกันนะการได้มาดูวงร็อกเพราะว่าปกติเราทำไมเอ่ย
เราก็จะตามแต่พวกไอดอลเนาะเป็นวงแนวไอดอลซะมากกว่า
ใช่ เธอคิดดูดิขนาดการแต่งตัวนะ ฉันยังต้องไป search เลยนะว่าไปคอนเสิร์ตวงล็อกแต่งตัวยังไง
<laughs> จะได้ไม่ผิดต้องกลมกลืนหน่อย
เพราะว่าตอนที่เราไปคอนจัมกันอะส่วนมากเราก็แบบว่าฟุ้งฟริ้งว่า
ฟุ้งฟิง <laughs> เฮ้ยแต่ฉัน
ชุดกระโปรงงี้
ตอนที่ฉันไปคอนจำคือแบบไปซื้อเสื้อของจำมาใส่เลยไง
อันนั้นโอเค ก็ไม่ต้องคิดมาก แต่แบบสาวญี่ปุ่นเนี่ยเธอไปคอนไอดอลจอนนี่อ่ะเขาเปลี่ยนชื่อค่ายอีกแล้วเนาะเออ
เออ
<laughs> และสตาร์โตเอนเตอร์เทนเมนต์เขาก็จะแบบว่าฟุ้งฟิงอ่ะเหมือนแบบหลุดมาจากฮาราจูกุหรอหรืออะไรยังไง
เคยเห็นคนแบบใส่ชุดเจ้าสาวอะไรอย่างงี้ไปด้วยนะ
เออใช่ใช่
แบบอลังการอะชุดอลังมากที่ไปดูคอนไอดอลอะ
เราก็แบบอ่ะอย่างมากก็ชุดกระโปรงหรืออะไรที่แบบเออมันสีสันสดใสนิดนึงเนาะแต่ถ้าจะใส่อย่างนั้นมาคอนล็อกมันก็ยังไงอยู่คงจะแบบเด่นเกินนี่ก็อุตส่าห์ไปซื้อแบบเออเสื้อยืดสีดำอะไรอย่างเงี้ยเห็นแบบว่าของหน้าคอนขายหมดเลยนะคนคอนวัน
<laughs> โอ้ก็ของมันสวยนะฉันก็เห็นอยู่เออก็ดูหน้าได้อะ
เอาจริงนะคอนเนี้ยมันสนุกตั้งแต่เขาตอนที่เขาแบบมา test เสียง test ไมค์ test sound ต่างๆอะเธอ
หรอเราได้ยินเสียงตอนเขา test เสียงด้วยหรอ
คือจริงๆอ่ะตามปกติเขาก็น่าจะแบบ setting เอาไว้แล้วแต่พอเหมือนคนเข้าคอนมาเรื่อยๆใช่ไหมมันก็เริ่มแบบเสียงมันคงเปลี่ยนไปหรือแบบว่าเออแบบว่าจำนวนคนเนี่ยที่มันมากขึ้นน่ะก็เขาก็เลยมา
อืม
test เสียงตอนที่ประมาณอีก15นาทีจะเริ่มคอนจริงจังขนาดนั้นอ่ะเออปกติ15นาทีคือแบบว่าไม่ทำอะไรแล้วเนาะเออมืด
โห ต้องมืดมืด เออต้องมืดมืดไว้ก่อน
แล้วหรืออะไรเงี้ยนี่15นาทีมาแบบทุกเครื่องดนตรีเลยแล้วก็มีเหมือนที่แบบเป็น sound en อะเนาะที่เขาขึ้นมาแล้วก็แบบ มาพูดใส่ไมค์
ทำไมอ่ะ
ตอนแรกก็งงว่าแบบเขาทำอะไรวะ เขาแบบจู่ๆก็มาฮะฮะ ฮะฮีฮะ
<laughs>
พูดชัดมากไม่ได้แต่คือทุกคนก็แบบว่าอะไรอ่ะเขาพูดอะไรน่ะ
อ๋อจริงๆคือต้องเป็นหอหีบเหรอ
เออเป็นหอหีบอันนี้ก็แบบว่าถามพี่เอกมาเนาะว่า
<laughs>
ทำไมเขาต้องพูดด้วยคำนี้ปกติพี่เอกอ่ะก็คือเป็น sound en ให้พวกแบบงานคอนแล้วนี่ใช่ไหมเออ
เออ
ก็ถามพี่เอกว่าพี่เอกต้องไปฮะเฮ้ย <laughs> บนเวทีอย่างนี้ได้เหรอ
<laughs>
<laughs> พี่เอกบอกไม่ไม่ไม่เคยได้ยินคนแบบ test อย่างนี้เลยแต่แบบว่าน่าจะต้องแบบเป็นเสียงพูดแบบวรรคที่มันใช้ลมเยอะๆอ่ะเออ
อ้าว อ่า
ซึ่งวรรคฮะเนาะวรรคฮะน่าจะแบบว่าสามารถออกเสียงใช้ลมได้มากที่สุดบวกกับว่าแนวเพลงหรืออย่างนี้ด้วยนะว่าอันนี้ฉันแบบไม่ค่อยมีความรู้อะไรเท่าไหร่เนาะ
เออ เออ
แต่ก็รู้สึกแบบเออแปลกดี <laughs> เนาะก่อนเริ่มคอนอ่ะเขาจะมีแบบเปิดเพลงคลอเบาๆใช่ไหมปกติจะแบบเป็นเพลงเป็นทำนองหรือแบบเป็นเพลงเขาเนี่ยแหละเพลงศิลปินคนนั้นแต่ครั้งนี้เธอเขาแบบเหมือน
อืม
run เพลงไปเรื่อยๆแล้วก็มีเพลงแบ็คพิง
อ้าว
แล้วคนในคอนก็ยืนเต้นกันนะ
<laughs>
โอ้คนไทยนี่มัน joy ได้ทุกอย่างจริงๆอะแบบว่า
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างในคอนอ่ะ
ในคอนเหรอโอ้โหเธอมันทุกเพลงเลยอะฉันก็อึ้งเหมือนกันนะว่าทำไมทุกคนอะทั้งแบบนักร้องนำและแบบคนอื่นๆมือกลองมือกีตาร์มือเบสอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาพลังเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนอันนี้สงสัยมากคือ
อืม
คนดูนี่จะสลบตั้งแต่สามเพลงแรกแล้ว
<laughs> เอ้ยแล้วคอนนี้มันกี่ชั่วโมง
เท่าที่จับเวลาคือประมาณชั่วโมง20แต่ว่าก็มีพวกอังกอร์อะไรต่ออีกก็ถึงประมาณแบบชั่วโมงครึ่ง
โห โอ้
คือทุกเพลงอ่ะมันทุกเพลงอ่ะมันเป็นเพลงเร็วหมดเลยอ่ะ
โอ้โหเขาไม่เหนื่อยเลยเนาะ
เออใช่พลังไม่ตกเลยมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบมันก็แบบผัดกันไปพักอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีแบบช่วงพูดภาษาไทยอะไรขึ้นมาเนาะก็ให้แบบว่าทากะนักร้องนำอะไรอย่างเงี้ยไปพักบางช่วงก็แบบว่าเออมีออกมาร้องเป็นเพลงช้าๆดีดกีตาร์อะไรไปก็ให้พวกมือกลองไปพักอะไรเงี้ยมันก็มีเนาะการแบบว่าอย่างเงี้ย
อ๋อแบบสลับสลับกัน
คือถึงแม้เราจะไม่รู้จักเพลงของแต่เหมือนพอเราไปอยู่ในบรรยากาศมันก็รู้สึกแบบ enjoy ไปด้วยแล้วก็เออได้เห็นพวกแสงคนแบบพร้อมใจกันแบบเปิดมือถือขึ้นมาเออตอนเพลงช้าตอนอะไร
อืม
คือมันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยสวยอะดีอะถ้าฉันเป็นศิลปินก็คงแบบว่าปลื้มเหมือนกันนะคงยืนร้องไห้บนเวทีอะที่แบบว่าเออโหยว่าแฟนต่างชาติทำอะไรให้ขนาดแฟนไทยด้อมไทยทุกคนร้องแข่งกับศิลปินเธอคือแบบว่าถ้าเกิดเป็นคอนที่ญี่ปุ่นอย่างงี้เนาะ เราก็เคยไปกันบ้างพวกแบบจอนนี่หรืออะไรเงี้ย
เออ
จะสังเกตไหมว่าเขาไม่ค่อยจะร้องกับนักร้องเท่าไหร่อ่ะ
เขาจะยืนนิ่งๆแล้วก็ค่อยๆโบกแท่งไฟเฉย
เออ ใช่หรือไม่ก็แบบว่าร้องเบาๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็ร้องตอนที่แบบว่าอ่ะร้องทุกคนร้องเลยอ่ะแล้วทุกคนก็ค่อยแบบร้องขึ้นมาใช่ไหม
ๆเออ
เออความมีมารยาทในแบบญี่ปุ่นที่เราก็เข้าไม่ถึงนะแต่ของไทยนี่คือแบบว่าเริ่มเพลงมาปุ๊บโอ้ยเอาเลยเว้ยแบบ <laughs> คือแบบ
<laughs> มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง
ร้องแข่งกับลำโพงเนี่ยคนไทยนักร้องก็คงคิดว่าเออถ้าเกิดแบบเหนื่อยหรือแบบลืมเนื้อหรือลืมอะไรโยนใหม่ให้อีแฟนไทยร้องเนี่ยแหละมันร้องได้หมดเลย <laughs> ร้องเพลง
<laughs>
ร้องแทนได้นะ
เฮ้ยเธอฉันถ่ายทวิตเตอร์อยู่ตอนนี้
ว่า
มีข่าวด่วนขึ้นมาเมื่อ4 ชั่วโมงที่แล้วบอกว่ารถไฟเหาะที่ USJ มันแบบค้างอยู่ข้างบน
เออเยเจอะนะ
เออคือ USJ โอซาก้าเนี่ยเออเครื่องเล่น Flying Dinosaur มันหยุดกลางอากาศแล้วคือเห็นคลิปแล้วแบบคือคนหัวคว่ำอยู่อะ
อ๋อ จริงเหรอ
แล้วคือเขาบอกว่าอพยพผู้โดยสารลงมาหูน่ากลัวมากคือเหมือนข้างล่างมันจะมีรางซ้อนอีกรางหนึ่งอะรางนั้นอะคือรางที่เอาไว้ช่วยเหลือก็คือมันจะเหมือนแบบรถที่เป็นอีกคันหนึ่งอะเข้ามาจอดตรงสมมติคนที่นั่งห้อยหัวอยู่ใช่ไหมก็คือจอดตรงข้างใต้เขาอะ
ทำไง เออ เออ อือหือ
แล้วก็ค่อยให้ปลดไอ้เข็มขัดแล้วก็ให้เขาลงมาที่รถข้างล่างอันนั้นอะมันสูงมากด้วยไงคือดูภาพแล้วโหสูงขนาดนี้
เฮ้ย เขาต้องตีลังกาลงมาเหรอ
ก็นั่นน่ะดิคือไม่ค่อยเห็นคลิปตรงนั้นแต่ว่าแบบน่ากลัวแล้วก็เห็นคนค่อยๆเดินลงมาจากทางเดินที่เป็นแบบรางอีกอันหนึ่งซึ่งมันสูงมากโอ้ยพูดแล้วเสียวขาเลยอ่ะแบบโอ้โห
เออ โอ้ย ขาสั่นเลยอะตายละ
แล้วคือก็คือเพิ่งไปโอซาก้าเพิ่งไป USJ มาแต่ไม่ได้ไปเล่นเครื่องนี้นะเพราะว่าคนมันต่อแถวเยอะ
ฉันไม่เคยเล่นเหมือนกันเพราะว่าป๊อต <laughs> คือ
<laughs>
คือแบบว่าแค่เห็นน่ะเราก็ไม่กล้าขึ้นแล้วอะ
คือไอ้ Flying Dinosaur มันจะเป็นแบบเหมือนเราแบบเขาเรียกขี่ไดโนเสาร์อะแล้วเราก็จะห้อยขาลงมามันน่ากลัว
เออเหมือนไดโนเสาร์หนีบเราอยู่
เออเอออย่างนั้นแหละมันจะแบบวิววิวขาแล้วนี่คือคว่ำอยู่อะน่ากลัว
อืมขนาดฉันแบบว่าเข้าไปเล่นที่มันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เคยเธอเคยเล่นยัง
โอ้ยฉันชอบมากแฮร์รี่ฉันไปเล่นหลายรอบมากอันนั้นอ่ะ
จริงเหรอฉันแบบเล่นครั้งเดียวอะครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวอะออกมาเกือบอ้วกอะ
ฉันเล่นเยอะมากเพราะว่าชอบมากไปทีไรก็ต้องเล่นตลอด
มันก็ชอบมันก็สนุกแต่แบบมันเหมือนมันมึนอะด้วยแบบแว่นด้วยหรืออะไรก็ไม่รู้อะแบบหลายสิ่งอะรู้สึกแบบออกมาแล้วจะอ้วกเออ
หรอฉันน่ะชอบเล่นเครื่องเล่นที่มันแบบเป็น 3D 4D แบบแฮร์รี่พอตเตอร์อะแต่ถ้าเป็น Flying Dinosaur นี่ไม่ค่อยชอบเพราะมันเป็น outdoor อะมันจะแบบน่ากลัวกว่า
เสียดายที่แบบว่าไออีกอันหนึ่งอะสไปเดอร์แมนของเราอะเขาเลิกแล้วเนาะ
เอออันนั้นก็สนุกอันนั้นก็หนุกชอบเหมือนกัน
ไม่มีแล้ว มันก็เก่าแล้วอะเก่ามากแล้วด้วยคนก็ไม่ค่อยจะเล่นมันแล้วด้วยสงสารสงสารโดนปลดออกไปละ
ที่ไปล่าสุดก็คือไปมาริโอใช่ไหมอันนั้นก็เป็นแอบเด็กน้อยนิดนึงก็ชิลดีนะแบบไม่ต้องเครียดมาก
อืม เอออันนั้นก็สนุก
เห็นว่ามันจะมีสวนสนุกเปิดใหม่ที่โอกินาวาด้วย
เออใช่
ในปี2025ชื่อว่าจังกูเรีย
แปลกละภาษาโอกินาว่าปะเนี่ย
เออแปล ไม่รู้แต่เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่าฉันอ่านแบบอักษรญี่ปุ่นอะเออจังกูเรียเป็นเขาบอกว่าเป็นธีมป่ามีแบบไดโนเสาร์มีบอลลูนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเห็นแล้วเหมือนแบบเฮ้ยเราเข้าไปอยู่ในโลกจูราสสิกเวิลด์หรือเปล่านะเออเพราะว่าแบบคือรูปโปรโมทเขาจะเป็นแบบเหมือนเราขับรถจี๊ปแบบแล้วก็มีไดโนเสาร์วิ่งตามอะแบบดูแบบหู
อืม เออ อ๋อ
น่าตื่นเต้นแล้วก็มีพวกแบบนั่งบอลลูนขึ้นไปดูป่าจาก top view หรือว่าแบบมีโหนสลิงในป่า
อืม น่าจะแบบว่าทั้งเกาะเลยอะใช่ไหมซื้อเกาะทั้งเกาะแล้วก็ทำเนี่ย
โอ้นะ เออแบบประมาณทั้งเกาะเลย
แบบว่าญี่ปุ่นเขาก็มีสวนสนุกอะไรแบบเจ๋งๆแบบทุกภูมิภาคเลย
ใช่เยอะมากเลยเนาะ
ไม่เหมือนบ้านเรามีอะไรบ้างเนี่ยดรีมเวิลด์
ดรีมเวิลด์กับสวนสยามเหรอ
อาจจะมีสวนน้ำพัทยาบ้านเราจะแบบว่าเน้นสวนน้ำมากกว่าเนาะ
เออเพราะมันร้อนเนอะแบบจะให้ไปยืนต่อแถวที่รถไฟเหาะอย่างเงี้ยแดดร้อนๆก็ไม่ไหวปะก็ต้องแบบไปที่ที่มันเย็นๆ
อือหือ
<laughs> ขนาดอันนั้นแบบต่อแถวยังเหนื่อยเลยอะถ้าแบบเจออากาศร้อนเข้าไปโหไม่ไหวแน่
ละเราก็เอาไว้ไปเที่ยวเก็บเงินก่อนช่วงนี้ก็เก็บเงินไปเรื่อยๆนะคะเสียไปกับบัตรคอนเยอะแยะมากมายแล้ว
แหมแล้วเธอชวนฉันไปญี่ปุ่นทุกปีฉันก็ไม่มีตังค์จะไปแล้วแม้เก็บเงินก่อน
เราก็ต้องเก็บเงินเพื่อไปเที่ยวจะให้ไปตอนแก่ก็ยังไงอะ
อืม
วีลแชร์ขึ้นรถไฟเหาะมันก็ไม่ได้แล้วป่ะเนาะ
<laughs> เธอคิดว่าเวลาไปญี่ปุ่นอะถังขยะมันหายากปะ
ก็ยาก
คือฉันน่าเห็นในทวิตเตอร์ล่าสุดมันก็จะมีแบบเออคนพิมพ์มาว่าแบบที่ญี่ปุ่นสิ่งที่หายากที่สุดก็คือการหาถังขยะใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราแบบไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อแล้วแบบโอ้กินกินเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกินหน้าร้านถึงจะมีที่ทิ้งใช่ไหมแต่ว่าถ้าซื้อไปกินไปอย่างเงี้ยเดินไปกินไปไม่มีที่ทิ้งละต้องเก็บไว้ในกระเป๋ากลับไปทิ้งที่พักเองทุกๆเย็นถูกปะเออก็คือถังขยะที่ญี่ปุ่นมันหายากมากเลยมันก็เลยมีคนญี่ปุ่นอะที่เขาเอาปัญหาเนี้ยมาสร้างเป็นแผนที่
อืมก็จริง อืม
เพื่อแผนที่ปักหมุดว่าถังขยะอยู่ที่ไหนบ้าง
แผนที่
ซึ่งฉันลองกดเข้าไปดูละในแผนที่นั้นก็คือน้อยมากจริงที่แบบมันจะมาปักหมุดอะแบบมันไม่ค่อยมีถังขยะเลยอะในญี่ปุ่นอะแม้กระทั่งโตเกียวเลยก็คือน้อยมาก
อืม เขาก็กลัวใครมาวางระเบิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือฉันดูโคนันมากไปมันมีโคนันตอนหนึ่งที่มันแบบเอาระเบิดไปวางไว้ในถังขยะ
เออ แต่ไปญี่ปุ่นทีก็ต้องนั่นแหละกระเป๋าใหญ่ๆหน่อยก็คือยัดขยะไปเต็มเลยแล้วก็กลับไปทิ้งที่พักตอนเย็นอย่างเดียว
แต่ใครจะว่าญี่ปุ่นแบบสะอาดสะอาดอะไรมันก็ไม่จริง100%นะแม้จะเห็นว่าตอนกลางวันนั้นสะอาดสะอาดสะอาดแต่ใครเคยไปเดินตอนกลางคืนไหมล่ะในพวกแบบว่า
เคย
รปปงงิ <laughs> ชินจูกุอย่างเงี้ยนะตอนกลางคืนโอ้ย
ชิบูย่าเลยฉันอะเลิกงานแถวฉันอยู่แถวชิบูย่าใช่ไหมแล้วแบบเลิกงานดึกๆโอ้โหหนูวิ่งแบบโอ๊ยน่ากลัวมาก
หน้าร้อนมีแมลงสาบด้วยจ้าฉันก็เคยกรีดกราดมาแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ไปใช้ชีวิตใน ยามค่ำคืน <laughs> เลิกงานดึกอย่างเงี้ยก็คงไม่เห็นน่ะนี่แล้วข่าวญี่ปุ่นอีกข่าวนึงเนาะที่แบบว่าของสัปดาห์นี้เลยใหม่ล่าสุดก็คือนะมีการประกาศคันจิประจำปี
อืม
2023
นั่นก็คือ
นั่นก็คือคำว่าเซนะคะที่แปลว่าภาษี
คือเห็นครั้งแรกแล้วแบบทำไมต้องเป็นภาษี ทำไมล่ะตอกย้ำเหรอหรือยังไง
สำหรับคันจิแห่งปีนะคะสำหรับคนที่แบบว่าไม่เคยรู้จักนะเราก็จะมาอธิบายสั้นๆก็คือเขาก็จะมีการเลือกคันจิขึ้นมา1ตัวโดยที่เป็นคันจิที่สามารถบอกเหตุการณ์บอกความเป็นไปของปีปีนั้นในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นเนาะว่าแบบปีนี้มันแบบควรจะแทนด้วยคันจิตัวนี้นะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเป็นแบบ Top of the New ข่าวอะไรของเขาอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเหมือนเป็นพระหนูเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยของวัดคิโยมิสึ จังหวัดเกียวโตเนี่ย
อ๋อวัดน้ำใส วัดน้ำใสที่คนไทยรู้จักกัน
ใช่ที่ทุกคนเคยไป ทุกคนจะต้องแบบไปแน่นอนถ้าเกิดได้ไปเกียวโตนะเขาก็จะแบบมาเขียนพู่กันฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับนี่ออกมาเป็นคันจิ1ตัวแบบว่าเท่ๆขึ้นมาเนาะเนี่ยในปีนี้เนี่ยคนก็เลยแบบว่าเหมือนโหวตเอาไว้ว่า
อืม
ภาษีชัวร์ <laughs> เขาว่าภาษีเนี่ยแหละแพงเหลือเกินจ่ายไม่ไหวแล้วนะอยู่ไม่ได้แล้ว
<laughs> เพราะว่าเขาจะมีการปรับขึ้นภาษีด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ยแค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้วว่า
10% ใช่ไหมภาษี 10% กับ 8% มี2อย่าง ก็รู้สึกว่าจากตอนแรกอะที่เราไปญี่ปุ่นครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะอันนั้นมันยังแบบว่า
ห้าปะเออ
5% ล้าน100เยนอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบว่าของชิ้นหนึ่ง100เยนก็จริงแต่เราไปจ่ายที่เคาน์เตอร์คือ105เยนตอนนี้คือแบบว่า108เยน110เยนแล้วอะ
คือแบบว่าถึงแม้ค่าเงินญี่ปุ่นจะถูกลงก็จริงอะแต่ว่าเหมือนค่าครองชีพต่างๆเขามันสูงขึ้นมากเลยอะจนมันอาจจะแพงกว่าตอนที่ก่อนโควิดอีกด้วยซ้ำป่ะ
ใช่ใช่ก็เห็นเพื่อนหลายคนที่แบบบ่นบอกว่าไข่อย่างเงี้ยแพ็คหนึ่งปกติเนาะไข่แพ็คหนึ่งที่เราซื้อกันในซูเปอร์สมัยที่เราเรียนอะก็คือประมาณแบบ8-9ปีที่แล้วเนาะก็แค่198เยนเองแต่ตอนเนี้ยเขาบอกว่ามันแบบว่า200-300เยนแล้วอะแบบว่าแพงแพงขึ้นมาก
อืม
บางคนก็บอกว่าแตงกวาแต่ก่อนมันเป็นแตงกวาญี่ปุ่นใช่ไหมที่มันยาวๆแต่ก่อน 19เยนได้มา1อัน1แท่งแต่แบบว่าเดี๋ยวนี้คือแบบว่า40เยนเลิกกินค่ะเลิกกินแตงกวาทั้งตลอดชีวิตค่ะ
เออ เออ โห เกินมาสองเท่าเลยนะมัน 40เนี่ย
เป็นฉันฉันก็ไม่เลือกกินแตงกวาแล้วอะรู้สึกแบบเอาเงิน
<laughs>
ซื้อแตงกวาไปซื้อเนื้อดีกว่า
แต่เนื้อก็แพงนะล่าสุดที่ไปก็แบบ400-500 เยนอะต่อแพ็คอะ
ซึ่งคำว่าภาษีเนี่ยมันก็เคยมีขึ้นมาแล้วนะไม่ใช่เป็นครั้งแรกของญี่ปุ่นในปี 2014 เพราะว่าไอปีนั้นเนี่ยมันก็มีการขึ้นภาษีเหมือนกันโอ้เป็นปีที่
อ๋อ
ฉันเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นพอดีด้วย กำลังเข้าปีหนึ่งมั้งปี
โอ้
2014 จำได้เลย
ภาษีขึ้นเลยคือมันขึ้นตอนที่ฉันน่ะเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นเหมือนกันไอ้หัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกันเนี่ย
สุดปัง
<laughs> ตอนนี้ก็จะขึ้นอีก
ไปเรื่อยๆนะคะเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องจ่ายภาษี 20% สักวันหนึ่งนะ
โอ้โห ตายแน่ๆถ้าอย่างนั้น
แต่ว่าคันจิในปีอื่นๆเนาะมันก็มีอะไรที่มันโหดร้ายอย่างนี้เหมือนกัน ใครที่คิดว่าไอ้คำว่าภาษีนี่มันโหดร้ายแล้ว ถ้าในปีอื่นๆเนี่ยอย่างปีที่แล้วนะปี 2022 เนี่ยเป็นตัวเซนของเซนโซเลยที่แปลว่าสงคราม
อ๋อ
ก็เพราะว่ามันมีเกิดสงครามที่รัสเซียแล้วก็พวกเกาหลีเหนืออะไรเงี้ยที่แบบว่าชอบยิง missile ใส่ญี่ปุ่น
อ๋อ
นะแบบว่าเกิดบ่อยครั้งมากเลยใครที่แบบอยู่ญี่ปุ่นจะชอบได้ข่าวนะว่าแบบว่ามี missile ยิงแล้วก็มีพวกแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติด้วยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ปี 2011 อย่างเงี้ยหรือว่าตอนปี 1995 ที่เป็นแบบว่าตอนโกเบแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่โกเบ
อ๋อ
อันนั้นก็หนักเหมือนกันเนาะในตอนนั้นก็เลยแบบว่าเป็นคันจิที่เกี่ยวกับภัยพิบัติ
อืมอืม คือคันจิมันก็ดีตรงที่แบบหนึ่งตัวอักษรมันสามารถบอกเล่าเรื่องราวออกมาได้เยอะมากเลยเนาะมันมีความหมายในตัวเองแล้วก็สามารถบอกได้ว่าเออภาพรวมทั้งปีนั้นของญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างแล้วอย่างนี้อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าคิดว่าคันจิของตัวเราเองเนี่ยเธอคิดว่าเป็นอะไรของปีนี้
ถ้าให้คิดตอนนี้ก็ คิดไม่ออกเหมือนกันยังไม่ถึงสิ้นปีนะ <laughs> เหลืออีกประมาณ
<laughs>
15 วันขอเวลาไปคิดหน่อยละกันเนาะว่าเราจะเอาเป็นตัวอะไรชีวิตเรามันก็ไม่ได้เยอะแยะวุ่นวายโหดร้ายอะไรเท่าไหร่หรอกมันก็จะวนเวียนอยู่แค่กับเรื่องการเงินการงานและสุขภาพนะ
เออ <laughs> มันก็ยิ่งใหญ่นะคือปีนี้ก็ดูมีเรื่องราวมากมายเดี๋ยวขอไปคิดก่อนว่าสรุปแล้วปีนี้จะเป็นคันจิอะไรดี
<laughs> ฉันว่าฉันเลือกให้เธอได้
หรอทำไมเธอมาเลือกตัดสินให้ฉันล่ะ
แหม แหมทำประกันทีใช้วงเงินเยอะขนาดนั้นแหม เลือกได้ทันทีอ่ะนะ
เดี๋ยวไว้ค่อยพูดตอนคลิปแบบว่าก่อนปีใหม่ละกันเนาะ
เออสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้นะเดี๋ยวค่อยมาตัดสินกันว่าเราจะเอาคันจิประจำตัวของปีนี้ว่าอะไรดี
เดี๋ยวไป อืม ได้เลยก็วันนี้ก็เรื่องราวก็ประมาณนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีเดี๋ยวรอดูหน้าปกละกันเนาะ
รอดูคุณพี่สาวนะคะว่าจะทำปกเป็นข้อความอะไรสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารบ้านเมืองและชีวิตของพวกเราในสัปดาห์นี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยว่าเป็นยังไงบ้างกับพอดแคสต์ครั้งที่2ของพี่สาวน้องสาวนะคะ
แล้วก็ถ้าใครมีข่าวสารอื่นๆอยากจะมาแชร์ก็สามารถพิมพ์ลงไปในคอมเมนต์ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
大好き。